บทที่ 45 เมธเปิดประตูเข้าไปในห้อง พี่ไลนั่งดูโทรทัศน์อยู่บนโซฟา ในส่วนที่แบ่งเป็นห้องรับแขกหรู อย่างห้องพักสวีททั้งหลาย หล่อนถามทันทีว่า ทำไมยายพิมพ์ยังไม่ขึ้นมา เขายังคุยกันอยู่ พวกหนุ่มๆสาวๆ ผมก็เลยขอตัวขึ้นมาก่อน ดิฉันจะลงไปตามยายพิมพ์ พี่ไลขยับตัว แต่สามีของหล่อนแตะไหล่เบาๆ คุณเป็นอะไรไปพี่ไล ยายพิมพ์แกไม่ใช่เด็กๆอย่างแต่ก่อนแล้วนะ ดิฉันไม่อยากให้ยายพิมพ์กลับไปข้องแวะกับตรีศักดิ์อีก เลิกยุ่งเกี่ยวกับก๊กคุณเต็มใจสักที คุณไม่ได้ยินคุณเต็มใจพูดเหรอคะ ไม่เห็นสีหน้าเขาเวลาเมินหนียายพิมพ์เหรอคะ ดิฉันน่ะ เจ็บใจลูก ยังไม่เจ็บใจเท่ากับสายตากับคำพูดของคุณเต็มใจ นอกจากนั้นถ้าหากยายพิมพ์เกิดหันมาชอบพอกับตรีศักดิ์แต่งงานกับตรีศักดิ์คนเขาจะคิดยังไง ดิฉันถึงต้องกันเอาไว้ก่อน ถ้าเขามีบุพเพสันนิวาสกันมาถึงจะ ถ้าเขามีบุพเพสันนิวาสกัน มาถึงจะกันอย่างไรก็คงไม่พ้นไปได้ นี่คุณเชื่อเรื่องบุพเพบ้าบอนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน พี่ไรประชดแกมเยาะ ก็เชื่ออย่างที่ใครๆเขาเชื่อกันนั่นแหละคุณ เมธตอบอย่างใจเย็น ก็เห็นไหมล่ะ ที่แท้จริงน่ะยายพิมพ์กับนายตรี แกสนิทสนมกันยิ่งกว่าสนิทกับนายต่างใจ แต่ด้วยความเหมาะสม ด้วยแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่ มันก็เลยผิดคู่ผิดคีมกันไป พี่เต็มใจเอง เธอบอกว่าอยากได้ยายพิมพ์กับต่างใจ ทะเลาะกันเสมอ เพราะความเหมาะสมมันแค่เหมาะสมกันอย่างผิวเผิน แต่ความคิดความอ่านรสนิยมมันอาจกันไปกันไม่ได้เลย ในที่สุดมันก็เลยต้องลงเอยแบบนี้ คุณพูดเหมือนอยากให้ยายพิมพ์แต่งงานใหม่กับตรีศักดิ์ เปล่า ผมเพียงแต่เตือนคุณว่า ลูกไม่ใช่เด็กๆแล้ว อย่าไปกีดกันเขาเหมือนเมื่อตอนที่แกอายุ 17-18 เลย ถ้าเป็นบุพเพสันนิวาสของเขา กีดกันยังไง มันก็หนีกันไม่พ้น ดิฉันไม่สนใจเรื่องบุพเพสันนิวาส ดิฉันมีแค่ความตั้งใจ แล้วก็เหตุผล ตั้งใจให้ยายพิมพ์เริ่มชีวิตใหม่ หากแกยังมีสัมพันธ์ใดๆอยู่กับตรีศักดิ์ ก็ต้องตัดใจ เรายังอยู่ในสังคมที่เห็นว่าเกียรติยศเป็นสิ่งสำคัญ ดิฉันไม่อยากให้ลูกเป็นขี้ปากใคร ไม่อยากให้คุณเต็มใจเขารู้สึกว่ายายพิมพ์เป็นคนสิ้นคิด หนีไม่พ้นลูกชายเขา ทั้งลูกรักลูกชัง หล่อนพูดต่อไปว่า ดิฉันจะเอายายพิมพ์ไปอยู่กับเรา เกสต์เฮาส์นี่ให้นายขจรดูแลไปก่อน ขาดทุนก็ช่างมันเถอะ เพราะดิฉันจะให้ยายพิมพ์ขายไปเสียให้หมดเรื่องหมดราว ถ้าเรากลับมาอยู่เมืองไทยอีกหน จะเปลี่ยนกลับเป็นบ้าน มันก็ใหญ่โตเกินไป จะทำโรงแรมเราก็คงมีกำลังไม่พอ ไม่มีความสามารถ บ้านนี้เป็นชื่อยายพิมพ์แล้วนะคุณ ถ้าแกไม่ยอมขายก็อย่าไปบังคับแกเลย ที่เป็นชื่อพิมพ์ก็เพราะคุณโอนให้แกเองยายพิมพ์แกคงไม่คิดว่าเป็นของแกคนเดียวหรอกค่ะ ดิฉันจะพูดกับแกเอง หลังจากแกคลอดลูกเรียบร้อยแล้ว ลูกในท้องของพิมพ์เป็นลูกต่างใจ เมธพูดขึ้นลอยๆ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าออกมาแล้วทางปู่ย่าเขาจะว่ายังไงบ้าง ก็เมื่อคุณเต็มใจเขาแสดงความรังเกียจยายพิมพ์จนออกนอกหน้า ดิฉันไม่เห็นจำเป็นต้องให้เขามายุ่งเกี่ยวด้วย เสียงของพิไลเฉียบขาดบ่นต่อไปว่า ช่างเจ้ากรรมเหลือเกิน อยู่ด้วยกันมากี่ปีกี่ปีก็ไม่ท้อง เกิดจะไม่มีลูกตอนผัวตายพอดี เมื่อเมธลุกจากห้องอาหารที่เลี้ยงส่งวิลลี่ขึ้นไปหาพิไลบนห้องส่วนตัวนั้น วิลลี่ก็ลุกขึ้นบ้าง บอกว่า ผมจะโทรศัพท์ไปถึงหมอนิมิต ผมควรจะลาท่าน หมอนิมิต ใครคะ แมรี่ถามพิมพ์ หมอรักษาโรคค่ะ เป็นเพื่อนกับคุณแม่ วิลลี่เขาเคยรู้จัก เขาคุยถูกคอกันกับหมอ แมรี่ไม่สนใจอีกต่อไป หล่อนทอดสายตา มอง เลยข้ามไปยังสนามลำน้ำเลยข้ามสนามไปยังลำน้ำ ปรารภว่า น่าเสียดายที่ดิฉันมีเวลาน้อย เมืองไทยน่าอยู่ โดยเฉพาะที่นี่ ดิฉันยังเที่ยวไม่หมดเลยค่ะ ทางใต้ก็ยังไม่ได้ไป ทางใต้ก็มีทะเล บ้านฉันอยู่ใกล้ทะเลอยู่แล้ว ชายทะเลที่ไหนๆก็คงเหมือนกัน แกรนว่า ไม่จริงหรอก แมรี่ขัด แปซิฟิกโคสต์แถวบ้านเธอก็แค่หาดยาวๆ น้ำเย็นจัด คลื่นแรง ไม่มีอ่าว มีเกาะกับหาดทรายละเอียดสวยๆ ฉันไม่เข้าใจวิลลี่ เข้ามาอยู่เมืองไทยตั้ง2 เดือนกว่า แต่ไม่เคยไปไหนไกลกว่าอยุธยา จนกระทั่งเราสองคนมาถึง เขาอยู่ได้ยังไง แกรนหัวเราะหึ่ๆ พูดทีเล่นทีจริงว่า อยู่กับโลกความฝันของเขากระมัง วิลลี่เดินกลับมาพอดี เขาบอกตรีศักดิ์ว่า ผมจะไปหาหมอนิมิตที่บ้าน ขอยืมรถใคร ขับไปส่งผมหน่อยได้ไหมครับ ทอม ตรีศักดิ์เหลือบดูนาฬิกาข้อมือ เกือบ4 ทุ่มแล้วนะ ไม่ควรนะหมอไปหน่อยหรือ ประโยคท้ายเขาหันมาทางพิมพ์ วิลลี่กล่าวว่า หมอบอกให้ผมไปหาเอง ท่านอยากคุยกับผมก่อนผมกลับ งั้นฉันจะไปกับเธอ พิมพ์ไปด้วย พิมพ์ลุกขึ้นยืน แมรี่ว่า ดิฉันขอไปด้วย แกรนล่ะ แกรนส่ายหน้า ฉันไม่รู้จักหมอนิมิต ฉันขอนอนพักดีกว่า พรุ่งนี้อยากตื่นไปตลาดน้ำแต่มืดก่อนไปสนามบิน หาซื้อของฝากให้แม่หน่อย แม่อยากได้หมวกชาวนา อ๋อ งอบ พิมพ์ยิ้ม ตรีศักดิ์มองดูหล่อน พี่ว่าพิมพ์อย่าไปดีกว่า นาพี่ไรเธอจะเป็นห่วง ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พิมพ์อยากคุยกับน้าหมอเหมือนกัน พิมพ์เกรงใจคุณแม่ ไม่ได้หมายความว่าพิมพ์จะต้องเป็นนักโทษ หรืออยู่ในบงการของคุณแม่ไปเสียทุกอย่าง พิมพ์ยิ้มฝืนๆ มีเรื่องยุ่งๆเกิดขึ้นแบบนี้ทำให้คุณแม่ไม่สบายใจ พิมพ์ก็เลยไม่อยากขัดเท่านั้นเอง ฉันคิดว่าเธอพักผ่อนดีกว่าแมรี่ เราอาจจะคุยกันในเรื่องที่เธอไม่สนใจและไม่รู้เรื่อง แล้วก็อาจจะดึกหน่อย พักผ่อนไว้ตื่นแต่มืดไปตลาดน้ำดีกว่า วิลลี่กล่าวกับแมรี่ แมรี่ยักไหล่ขวาเล็กน้อย เมื่อเธอไม่อยากให้ไป ฉันก็ไม่ไปล่ะ หล่อนหัวเราะเบาๆ ถึงจะเสียดายที่ยังเที่ยวเมืองไทยไม่ทั่ว แต่ฉันก็ดีใจที่จะได้กลับไปพร้อมกับเธอ รู้ไหมว่าแม่ของเธอเป็นห่วงเธอมาก เพราะครั้งหนึ่งพ่อของเธอเคยคิดจะเป็นนักบวช แม่เธอว่าคนที่สนใจปรัชญาตะวันออกมากๆ มักอยากเป็นนักบวช เธอก็รู้นี่ว่าฉันคงบวชไม่ได้ วิลลี่ยิ้ม แมรี่มองในตาของเขาแล้วก็หัวเราะ ถึงอย่างไรวิลลี่ก็ยังมีเลือด เนื้อเป็นผู้ชาย ซึ่งไม่อาจต้านทานเลือดเนื้ออบอุ่น ร้อนแรงด้วยความพิศวาสตามธรรมชาติของหล่อน หล่อนยักไหล่อีกครั้ง ขณะที่มองตามวิลลี่กับตรีศักดิ์และพิมพ์กล่าวกับแกรนว่า ฉันมีความรู้สึกว่าวิลลี่เขาตกอยู่ในความสับสนยังไงไม่รู้ เคยมีคนบอกฉันว่าทางแถบตะวันออกมักจะมีบางสิ่งบางอย่างลึกลับ ที่อาจสะกดคนให้อยู่ภายใต้อำนาจของมันได้ ฉันหวังว่าเมื่อวิลลี่กลับไปแล้ว เขาคงจะเป็นปกติ หล่อนพูดอย่างฝรั่งที่รู้เรื่องตะวันออกเพียงแคบๆ โดยเฉพาะเมืองไทย หล่อนเพิ่งจะเคยรู้จักก็ตอนที่มีโอกาสได้มาเที่ยวคราวนี้เอง แกรนก็เช่นกัน เขากล่าวว่า หมอนิมิต บางทีก็คงจะเป็นหมอผีด้วยกระมัง พวกหมอพื้นเมือง รักษาโรคต่างๆ อาจจะเป็นหมอผีด้วย แบบเดียวกับพ่อมดหมอผีในแอฟริกา แต่อาจจะดีกว่าหน่อยตรงที่เขาเรียนวิชาแพทย์สมัยใหม่ด้วย หมอนิมิตรับรองวิลลี่ ตีศักดิ์และพิมพ์ ภายในห้องหนังสือของเขา ซึ่งเป็นห้องโล่งๆ ม่านผนังสามด้าน เต็มไปด้วยชั้นวางหนังสือ เป็นห้องที่ตกแต่งอย่างไทยๆ พื้นจึงปูพรมวางหมอนขวาง พื้นจึงปูพรมวางหมอนขวางไว้อิง ตรงกลางตั้งโต๊ะไม้สักเตี้ยสลักลวดลายพอสมควร หมอ คุณหมอรวมทั้งวิลลี่และตรีศักดิ์ลงนั่งขัดสมาธิบนพรม พิมพ์นั่งพับเพียบ หมอนิมิตกล่าวกับพิมพ์และตรีศักดิ์ว่า เสียใจด้วยจริงๆเรื่องคุณต่างใจ บังเอิญนะหมอไม่อยู่เลยไม่ได้ไปเคารพศพจนกระทั่งบรรจุ แต่ก็นั่นแหละคิดเสียว่าบุญของเขามีเพียงแค่นี้เอง แม้หมอนิมิตจะพูดเป็นภาษาไทยวิลลี่ก็พอจะฟังเข้าใจเพราะเขาฟังข้อความทำนองนี้เสมอ จากคำพูดของคนหลายคน บุญศรีภรรยานายขจรก็ชอบพูดอย่างนี้กับทุกคนโดยเฉพาะหลังการตายด้วยอุบัติเหตุของต่างใจ บุญมีแต่เพียงแค่นี้ วิลลี่สงสัยนักว่าอะไรคือบุญ ผมจะมาลาคุณหมอด้วยแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างอยากถามคุณหมอ คือถ้าสมมติว่ามีใครคนหนึ่งบอกเราเอาไว้ว่าจะไม่ไปเกิดบอกเราเอาไว้ว่าจะไปเกิด 1. เราควรจะเชื่อถือได้หรือเปล่าครับ แล้วก็ 2. จะมีทางรู้ได้อย่างไร ว่าเขาไปเกิดที่ไหน เกิดเป็นลูกใคร ที่บอกนั่นก่อนตายหรือบอกด้วยวิธีไหน สำหรับเรื่องนี้ผมขอเก็บไว้เป็นความลับดีกว่าครับ เวลานี้ผมไม่สงสัยอีกแล้วครับเรื่องวิญญาณหลังความตายผมเชื่อว่าเป็นพลังที่อาจรวมตัวกันแล้วให้เรามองเห็นก็ได้ ถ้าคลื่นส่งกับคลื่นรับเกิดตรงกันขึ้นเหมือนตอนที่ผมเห็นคุณต่างใจเดินอยู่ขณะรถวิ่งเข้าเรือนแรมแต่ผมเกิดความสงสัยว่าวิญญาณหรือพลังที่ร่างสูญสลายไปแล้วนั้นจะกลับมาเกิดใหม่ได้อีกหรือเปล่า เราพิสูจน์กันได้อย่างไรครับว่าเขา กลับมาเหมือนเกิดใหม่ จบบทที่ 45